ตัวชันโรงก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับที่ซันดาฟาร์ม ที่ซันดาฟาร์มเงียบไปไม่ได้หยุดเลี้ยงชันโรงนะครับยังเลี้ยงอยู่ นี่ พันนี้ก็ มีนะครับเป็น เดี๋ยวพาไปดูนะเดี๋ยวพาไปดู ยังมีผมซื้อมาทั้งหมด5 ลังนะซื้อมา5 ลัง นะแล้วก็เอามาขยาย มันขยายของมันเองด้วยอะไรด้วยนะครับตอนนี้มีทั้งหมด15 ลังแล้วครับ ซื้อมาจากสุราษฎร์5 ลัง นี่ครับ ตอนนี้ ประโยชน์ของมันก็ มหาศาลเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูครับว่ามหาศาลยังไง นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ ตัวบินเข้าบินออกเยอะมาก ตัวมันเล็กนะครับมองไม่ก็เห็นแต่บอกได้เลยนะครับว่าแต่ละรังนี่ มี ตัวเยอะมากๆเลยครับ ประโยชน์ตอนนี้ที่ผมใช้จากชันโรงโดยตรงเลยนะครับนี่ครับ ใช้ชันโรงทำงานครับ เพราะว่า มะยงชิดปีนี้ออกลูกเยอะ ถ้ามีพวกชันโรงพวกนี้อยู่ตัวเจ้าตัวชันโรงอยู่เนี่ย มันจะทำให้ มะยงชิดติดลูกดีนะครับมะยงชิดติดลูกดี ครับปีนี้ดอกเยอะมาก ของผมมี50 กว่าต้นนะครับ50 กว่าต้น ดอกเยอะขนาดนี้ชันโรงเนี่ยครับชันโรง เสียดายจังนะครับไม่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นไหมชันโรงก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างขมักเขม้นเลยนะฮะ ตัวบินให้ว่อนไปหมด นะครับเขาทำหน้าที่ผสมเกสรนี่หน้าที่หลักที่เขา ดูทำให้ผมเลยครับ หน้าที่รองก็คือเขามีน้ำหวานให้กิน นะฮะตอนนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องได้ดูใกล้ๆนะครับ หน้าที่รองเขามีน้ำหวานให้กิน เดี๋ยวผมถ่ายพี่น้องดูใกล้ๆว่าเขา เนี่ยครับเขาบินเข้าออก เนี่ย ที่ปีกเขาขาวๆอ่ะ บินเข้าออกนี่ นาทีละเป็นร้อยก็ว่าได้ครับเนี่ยหนาแน่นเยอะมาก ยิ่งถ้าเขามี ก็มีเกสรเยอะๆอย่างนี้นะครับพี่น้อง เขายิ่งจะ รังเขายิ่งจะโตเร็วน้ำหวานเขายิ่งจะเยอะ นี่เดี๋ยวเดือนมีนานี่ผมก็จะ เก็บน้ำหวาน8 ลังครับ น้ำหวาน แล้วเอารังสมบูรณ์ที่เนี่ยพี่น้องเห็นไหมฮะ ตัวบินให้ไขว่หมดนะ เนี่ยก็จะเอารังที่สมบูรณ์มา8 ลัง มาเอาน้ำหวานนะครับเก็บน้ำหวานเดือนมีนา ผมเก็บไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเก็บไปรอบหนึ่งแล้วตั้งแต่ผมเลี้ยงมา ผมเริ่มเลี้ยงเมื่อเดือนมีนา แล้วผมไปเก็บตอนนั้น ตุลานะครับผมเก็บไปแล้วรอบหนึ่งตุลา ได้น้ำหวานมาก็เยอะพอประมาณผมไม่ได้ทำคลิปไว้ให้นะครับ แต่รอบนี้ผมจะเก็บมีนาเนี่ย8 ลัง8 ลังที่ นี่สมบูรณ์เลยครับที่ตัวเยอะๆไขว่หมดแล้วครับเนี่ยตัวบินให้ไขว่หมด นี่เขาไปทำหน้าที่กันตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ 6:30 6:30พอไม่มีแสงแดดเขาก็ เริ่มทำหน้าที่กันเลยครับพี่น้องพอแสงแดดออกนะครับไม่ใช่ไม่พูดกลับไปกลับมา นี่ครับพี่น้อง เนี่ยที่ใบนี่นะเดี๋ยวผมให้ดูที่ดอกอ่อนๆดอกที่ออกใหม่ครับ เขาจะทำหน้าที่กันแบบขมักเขม้นเลยครับพี่น้อง ให้ดูเห็นไหมครับ ทำไงพี่น้องจะเห็นเนาะ นั่นนะเห็นแล้วครับ เห็นไหมครับ เขาไม่ออกไปไหนไกลเลยครับพี่น้อง บินออกมาจากรังก็มาหาดอกไม้กินเลย ปีนี้มะยงชิดผมต้องดกแน่เลยครับมะยงชิดต้องดกแน่เลยเพราะว่า เนี่ยเจ้าตัวเล็กๆนี่ช่วยทำงานกัน เป็นหมื่นเป็นพันตัวเลยนะครับพี่น้องไม่ใช่ว่า แค่ร้อยนะครับไม่ใช่หลักร้อยนะ หลักแสนนะครับ <laughs> หลักแสน มัน10 กว่าลังนะครับ15 ลังคิดว่าลังละพันก็เท่าไหร่แล้ว โอ้มันเกินพันนะฮะลังเป็นหมื่นนะ ลังมันยั่วเยี้ยไปหมดเนี่ยครับ พี่น้องเห็นไหมฮะ บินไขว่ไปหมดเลยนะครับเราลองดูที่ว่างๆนะครับที่โล่งๆนะ จะเห็นดำๆดำๆบินไขว่หมดเลยนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับนี่ผลงานของชันโรงซันดาฟาร์มนะครับชันโรงบ้านซันดา เป็นยังไงครับตอนนี้ย้ายออกมาจากในห้องแล้วครับที่ ในห้องโน้นนะครับ ก็ยังมีอยู่ 3-4 ลังแต่ตอนนี้ส่วนใหญ่ย้ายมาอยู่นี่หมดแล้วครับ นี่เลยครับพี่น้อง วันนี้เอาเรื่องชันโรงมาฝากนะครับของเรามีทั้งไก่บ้านมีทั้งควายมีทั้งชันโรงนะครับพี่น้อง